โครงการสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปี สอง ชวนทุกท่านร่วมโหวตสุดยอดร้อยทีมสุดท้าย ไอเดียธุรกิจแนวคิดใหม่ เพื่อเป็นทีม Popular Vote ผลงานโดนใจได้ที่ แอป ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอส บี Popular Vote โดยสามารถโหวตได้ หนึ่ง Account ต่อ หนึ่ง โหวตต่อ หนึ่ง วัน ทีมที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดจะได้รับรางวัล Popular Vote พร้อมเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และผู้ร่วมโหวตก็มีสิทธิ์ได้รับ iPad mini จำนวน สิบ รางวัล
ก็อยากให้กำลังใจน้องๆนะฮะน้องๆเข้ามาถึงร้อยทีมได้นี่ถือว่ามีความสามารถสูงแล้วนะฮะจากคู่แข่งตั้งร่วมๆ พันสองร้อย พันสามร้อย ทีมนะฮะขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจนะฮะแล้วก็นำเสนอให้เต็มที่นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทีม Yellow Hello ค่ะ ก็อยากให้ทุกๆ คนที่ได้ดูผลงานของเราก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ
ปิดโหวตวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประกาศผลในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ทางเว็บไซต์ จี เอส บี ร้อย ทู มิลเลียน ดอท คอม และ Facebook slash จี เอส บี ร้อย ทู มิลเลียน ค่ะ